ครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาชม ชุดลูกเพาะนะครับสวยๆนะครับ ชุด 2 เดือนนะครับ2 เดือน นิดๆนะครับ2 เดือนกว่าๆ ครับ สวยๆนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ ก็จะเป็น มหานคร แสนกล นะครับ มูสดำ บวกกับแม่ซุ้มหลักนะครับแม่ซุ้มหลักนะครับ ชุดนี้มันจะ เป็น2คอกนะครับ2คอกผมเอามารวมกันนะครับ เพราะว่าแบ่งออกไปนะครับตอน1 เดือนนะครับมันเลยเหลือชุดละ ชุดหนึ่งเหลืออยู่2ตัวนะครับอีกชุดหนึ่งเหลืออยู่4ตัวก็เลยเอามารวมกันนะครับ นี่ครับ ตัวสีเยียขาวนี่นะครับเยียขาว คู่หน้านี่นะครับเนี่ยครับที่ยืนหันหน้าหากันเนี่ย เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับส่วน ตัวขาว2ตัวนะครับแล้วก็ตัวดำกับตัวแดงข้างหลังนะครับ เป็นคอกเดียวกันนะครับ แต่ชุดนี้ พ่อเดียวกันนะครับแต่คนละแม่นะครับเป็นแม่ซุ้มนะครับ ส่วนพ่อก็จะเป็นมหานครแสนกลนะครับมูสดำตัวขาวนี่ชุดตัวขาวนี่แม่เขาออกสีขาวนะครับเป็นสีขาว ก็เลยออกมาสีนี้นะครับกระดูกโครงสร้างดีจัดนะครับ ชุดนี้ผม จะเอามาลงแบ่งให้2คู่นะครับก็จะเป็นคู่ชุด4ตัวนะครับ4ตัวก็จะเป็นเนี่ยครับสีขาวตัวหน้าเนี่ยครับคู่สีขาวนะครับ คู่สีขาวกับคู่ตัวดำกับตัวแดงนะครับส่วนเยียขาวคู่นี้ไม่ได้แบ่งนะครับ เนี่ยครับแบ่ง2คู่2คู่ตัวขาวเนี่ยนะครับตัวขาวกับตัวดำ ตัวแดงนะครับ2คู่นะครับ สวยๆครับ คู่ละ1ใบเทา ไม่รวมส่งนะครับ ชุดพี่แบ่งไปมีผลงานนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักทายมาสอบถาม ดูรายละเอียดได้นะครับชุดนี้ กระดูกโครงสร้างดีจัดครับ ชุดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเหลี่ยมจัด แข้งหน้าเยอะนะครับ สวยมากครับกระดูกโครงสร้างสวยจัดครับ ก็ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ทักทายมาสอบถามกันได้ครับชุดนี้ครับ